สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 8 ตุลาคม 2564 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ แอดแจ้งนิดนึงนะคะว่าสำหรับใครที่คอมเมนต์เข้ามานะ แอดจะไม่ได้กดไลค์กดหัวใจแล้วก็ตอบคอมเมนต์นะ แต่ว่าแอดจะดูแล้วก็ อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แอดอ่านทุกคอมเมนต์นะ แต่ว่าจะไม่ได้กดไลค์กดหัวใจให้นะคะ มันมีปัญหานิดนึงนะคะว่าถ้ากดไลค์หรือว่ากดหัวใจนะ คอมเมนต์นั้นจะหายไปเลย นะคะ แอดก็เลยคิดว่า จะลองไม่กดไลค์ไม่กด หัวใจหรือว่าตอบกลับนะคะ ลองดูนะคะว่ามันเป็นเพราะช่องแอดหรือว่ามันเป็นเพราะYouTube ปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือว่าระบบใหม่หรือเปล่านะคะ <laughs> ลองดูนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับใครที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เรามาดูนะคะว่าในคลิปที่ 2 นี้แนวทางเจ้าไหนที่แอดลงให้บ้างนะคะ มาเริ่มที่แนวทางของใครคะ แนวทางของแชมป์บนนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับของหมาดำนะคะ มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของแชมป์บนนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นเจ้านี้ก็เข้าใช่ไหมคะ ให้มา2กับ7นะคะ ก็เข้า7หลัก10บนนะคะสำหรับในงวดนี้แชมป์บนให้มาคือ3กับ7นะคะ3กับ7ให้เน้นอยู่ที่7นะคะ ให้เน้นอยู่ที่7ต้องบอกว่าเจ้านี้ให้แนวทางบนมาก็จริงแต่ว่าสามารถมาล่างได้นะคะ สำหรับในงวดนี้แชมป์บนจะเข้าอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะ เจ้านี้แอดก็ลงให้ประจำนะคะ ถ้าแอดได้มาเนาะ เรามาต่อที่แนวทางของใครคะแอดนันนะคะ ซึ่งเจ้านี้ต้องบอกว่าแอดนำเสนอที่เป็นแนวทางล่างไปแล้วนะคะสำหรับฉบับนี้เป็นแนวทางชุด3ตัว2ตัวนะคะ ชุด3ตัวจะมี14ชุดนะคะ ก็จะมี954 957 955 994 997 554 557 599 950 951 952 953 956 แล้วก็ 958 นะคะ ให้เน้น3ตัว4หางนะคะ ก็คือ 954 957 951 แล้วก็ 952 นะคะ งวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ ชุด3ตัวนะคะ แล้วก็แนวทางชุด2ตัวนะคะ ก็จะมี 95 55 99 94 97 54 แล้วก็ 57 นะคะสำหรับงวดนี้รู้สึกว่าจะเด่นอยู่ที่ 9 กับ 5 ใช่ไหมคะงวดนี้จะแก้มือได้ไหมนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะแนวทางของแอดนานชุด3ตัว2ตัวนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของเลขเจาะใจลุงหวังนะคะสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าใช่ไหมเข้าเฉพาะแนวทางเลขเด่น3 3นั้นไปเข้าหลักหน่วยล่างใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะคะเด่นบนล่างอยู่ที่3กับ5เด่นสุดอยู่ที่3นะคะแล้วก็ให้ชุด2ตัวมาก็จะมี34 36 37 39 53 56 57แล้วก็59นะคะส่วนชุด3ตัวให้มาแค่หางเดียวนะคะก็คือ539นะคะงวดนี้จะเข้าหรือไม่จะเข้าในทางเลขเด่นหรือว่าเลข2ตัวดีนะคะลุ้นกันเนาะเลขเจาะใจลุงหวังนะคะเรามาต่อที่แนวทางของใครคะ แอดจันดาราซึ่งเจ้านี้เป็นแนวทางใหม่นะคะแอดจันดาราเจ้านี้เป็นแนวทางใหม่ใครรอหรือว่ากำลังตามหาอยู่ไหมคะแอดได้มาก็เลยเอามาฝากกันให้มาคือ3773นะคะซึ่งเป็นตัวเลขที่แอดชอบเลยนะคะแต่ว่าจะออกไหมนั้นนะคะ <laughs> เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเนาะ แอดจันดารานะคะแอดนำมาฝากกันใครที่รอที่ตามอยู่แอดไม่ได้ขึ้นหน้าปกนะคะเจ้านี้นะคะลุ้นกันนะว่าจะเข้าหรือไม่นะคะเรามาต่อที่แนวทางของใครคะชอบไหมนะคะเจ้านี้นะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นหลุดไปนะคะงวดนี้แอดก็ลงให้เหมือนเดิมแอดได้มา2ชุดนะคะแอดได้มา2ชุดนะคะชุดแรกนะคะก็จะมี04 05 84แล้วก็85นะคะส่วนชุดที่2นะคะก็จะมี86 89 74แล้วก็94นะคะงวดนี้จะแก้มือได้ไหมนะคะชอบไหมนะ เรามาต่อที่แนวทางของใครคะแอดหมีเนาะสำหรับงวดที่แล้วนั้นก็เข้าเฉพาะแนวทางเลขวิ่งรูด7หลัก10บนใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มาแอดหมีให้มาเขาบอกว่าให้วิ่งรูดเน้นอยู่ที่1นะคะแล้วก็ให้แนวทางชุด2ตัวมาคือก็จะมี11 15 16 19 56 59แล้วก็69นะคะให้เน้นๆอยู่ที่11 15 19แล้วก็59นะคะส่วนชุด3ตัวให้มาทั้งหมด4หางนะคะก็จะมี516 619 915แล้วก็569นะคะให้เน้นๆ3ตัวอยู่ที่915นะคะงวดนี้จะเข้าเฉพาะแนวทางเลขวิ่งรูดหรือว่าเลข2ตัว3ตัวดีนะคะลุ้นกันนะคะแอดหมีเนาะเรามาต่อที่แนวทางของใครคะแอดทอนนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นแอดไม่ได้ลงให้นะคะงวดนี้เป็นแนวทางชุดสรุปล่างนะคะให้เลขเด่นมาคือ4กับ8นะคะก็จะมี41 43 47 49 81 83ไม่ใช่83 4 87แล้วก็89นะคะเน้นๆอยู่ที่49กับ89นะสำหรับใครที่ชอบ8998นะคะให้หารีบซื้อกันนะคะเพราะว่าน่าจะเป็นเลขที่ดังเนาะใช่ไหมคะ แต่ 8998 นี่เป็นเลขที่สวยนะคะ สวยสำหรับทุกๆงวดเลยนะคะงวดนี้จะเป็นยังไงสำหรับ 8998 นะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะ แต่แอดชอบนะสำหรับ 49 นะคะ 4939 ชอบหลายตัวจังนะคะ <laughs> ชอบหลายตัวก็ซื้อหลายตัวนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของใครคะแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะแอดได้มา2ฉบับสำหรับผู้ที่นั้นหลุดไปนะคะสำหรับงวดนี้เรามาดูแนวทางชุดเต็มบนล่างนะคะ ก็จะมี 47 57 67 97 48 58 68 98 49 59 69 99 40 50 60 90 นะคะ 41 51 61 แล้วก็ 91 นะคะ รวมทั้งสิ้น 20 ชุดเต็มบนล่างนะคะ ใช่ไหมใช่ไหมคะ25 ชุดนะคะสำหรับอีกฉบับหนึ่งก็จะเป็นแนวทางที่ตัดออกมาแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมี 98 35 54 23 แล้วก็ 58 นะคะงวดนี้จะเป็นยังไง เรามาลุ้นกันนะคะสำหรับแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของคู่โต๊ดบนนะคะสำหรับคู่ที่ด้านนั้นหลุดไปนะคะ เพราะว่าอาจจะได้ว่าเป็น 48 กับ 49 ใช่ไหมคะ สำหรับในงวดนี้คู่โต๊ดบนให้มาก็จะมี 24 กับ 25 นะคะ 24 กับ 25 นะงวดนี้จะแก้มือได้ไหมเรามาลุ้นกันนะคะ คู่โต๊ดบนนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของ แอดเหนือคุ้นๆไหมคะ คุ้นๆไหมคะสำหรับลายมือนี้ แอดเหนือหรือว่าแอดบินใช่ไหมคะ ให้มานะคะเป็นชุด 2 ตัวเนาะก็จะมี 29 49 59 67 47 85 31 แล้วก็ 76 เนาะงวดนี้จะเป็นยังไงเรามาลุ้นกันนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของใครคะ เพิ่มเติมของหนูผีพเนจรนะคะสำหรับเจ้านี้นำเสนอไป1ฉบับแล้วนะคะ ฉบับนี้เป็นฉบับที่2นะคะ ให้มาแนวทางบนก็จะมี 958 แล้วก็ 58 นะ แล้วก็แนวทางล่างคือ 26 ระวังเป็น 29 นะคะ ระวังกลับหัวนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของใครคะ เน้นแก้วนะคะ ซึ่งให้มาเป็นแนวทางบนตรง แล้วก็ให้ชุด 2 ตัว 3 ตัวมาด้วยนะคะ ชุด 2 ตัวก็จะมี 43 45 47 49 63 65 67 69 73 75 78 79 83 85 87 แล้วก็ 89 นะคะ รู้สึกว่าในงวดนี้จะเน้น 2 ตัวอยู่ที่ 75 กับ 79 นะคะ รองลงมาก็คือ 65 67 49 แล้วก็ 89 นะคะ ส่วนชุด3ตัวนะคะ ก็จะให้มา 4 หางนะคะ ก็คือ 865 867 875 แล้วก็ 879 ส่วนตัวและแอดชอบ 879 นะคะ789นั่นแหละ <laughs> แนวทางของใครคะเนียนแก้วนะคะก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือไม่เนาะเรามาต่อที่แนวทางของ2ตัวบนตรงๆสำหรับคนที่นั้นหลุดไปนะคะสำหรับในงวดนี้แอดก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะก็จะมี48 49 58แล้วก็59นะคะสวยไหมสวยทั้งหมดเลยนะคะ <laughs> โดยเฉพาะ49กับ58นะคะชอบนะคะ ตัวที่ไม่ชอบนี่ชอบออกนะ <laughs> ก็คือ48 แต่ว่าก็กันไว้ด้วยนะคะเพราะว่างวดที่แล้วออกอะไร ออก83ใช่ไหมคะ งวดนี้อาจจะออก84 48ก็ได้นะ เรามาต่อที่แนวทางของ ใครคะมังกรทองนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะให้มาคือ748 47แล้วก็87นะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นหลุดนะงวดนี้จะเข้าหรือไม่นะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับ47นั้นเป็นตัวเลขที่ ออกยากมากๆใช่ไหมคะแต่ว่าไม่แน่นะว่างวดนี้จะออกหรือเปล่านะคะ47นะคะนะ เรามาต่อที่แนวทางของเลขลับเฉพาะวงในนะคะสำหรับงวดนี้ให้มาเป็นแนวทาง2ตัวบนล่างนะคะก็จะมี82 84 92แล้วก็94นะคะสวยนะโดยเฉพาะ94 92นะคะ84ไม่ชอบเลยนะคะแต่ว่าถ้าตัวเลขไหนที่ไม่ชอบเนี่ยจะชอบออก จริงๆจริงนะ ใช่ไหม <laughs> เป็นอะไรเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ <laughs> เรามาต่อที่แนวทางของใครคะเฮ้ยเสาชิงช้านะคะสำหรับในงวดนี้นะคะให้มาแนวทางบนเด่นอยู่ที่5เนาะให้แนวทางชุด2ตัวมาคือ54กับ56นะแล้วก็ให้แนวทางล่างเด่น3ให้2ตัวมาคือ34กับ37แอดลงให้หรือยังคะเฮ้ยเสาชิงช้านี้งวดนี้แอดลงให้หรือยังเนาะคุ้นๆเนาะถ้าแอดนำเสนอซ้ำอย่างไรนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าตัวเลขหรือว่าแนวทางนั้นเยอะมากๆเลยนะคะ เรามาต่อที่แนวทางใหม่โดยคุณแพตตี้นะคะใช่ไหมคะแอดแพตตี้ใช่ไหมสำหรับในงวดนี้ให้มานะคะก็จะมี950 95 90แล้วก็50แอดชอบแนวทางไหนแอดก็มาฝากกันนะคะไม่ใช่เฉพาะว่าจะเป็นแนวทางของเจ้าที่ดังๆนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของใครคะ ผู้สร้างฝันนะคะให้มาเนาะเป็นแนวทางล่างเขาบอกว่าให้กอดไว้เลยนะคะก็คือ4994 5995แล้วก็6996นะคะแนวทางของผู้สร้างฝัน นะ มาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของใครคะ ดับขาดล่างหมาดำนะคะสำหรับงวดนี้ให้มาคือ0นะคะดับขาดล่าง0หรือว่าคัดดาว0นั่นเองนะคะต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้นแอดไม่ได้ลงให้นะคะ ก็เลยไม่ได้นำแนวทาง นั้นมาเปรียบเทียบกันนะคะ แล้วเรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านหรือไม่นะคะแต่ว่างวดที่แล้วนั้นก็บอกว่าผ่านเนาะ <laughs> ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแอดจะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ